ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 434 ยึดครองแท่นบูชา สำหรับมังกรกระดูกก็เป็นเหมือนดั่งชื่อของมันเลย นี่คือซากศพของเผ่ามังกรที่กลายร่างเป็นผีดิบ เผ่ามังกรนั้นเป็นเผ่าที่มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬาร โดยมีมังกรยักษ์และมังกรวารีเป็นสายพันธุ์ในระดับสูงของเผ่ามังกร จากนั้นก็มีมังกรดินและมังกรตะกรวดที่มีสถานะต่ำสุดในเผ่าพันธุ์ ในตอนนี้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าฉู่เทียนนั้นคือมังกรกระดูก แม้ว่าจะยังไม่ใช่มังกรยักษ์ที่เติบโตเต็มที่ แต่ทว่าเมื่อกลายเป็นผีดิบแล้ว มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าสายพันธุ์มังกรยักษ์เลย การที่ทำให้เผ่าพันธุ์มังกรในระดับสูงกลายเป็นผีดิบได้นั้น มันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้สำเร็จ ซึ่งนั่นบอกได้เลยว่าอูเหยาตนนี้มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พลังฝึกตนของเขาในเวลานี้ จะต้องอยู่ในเขตแดนผู้แท้ระดับสวรรค์ และจำเป็นต้องใช้เวลานับร้อยปี ถึงจะสามารถสร้างเป็นมังกรกระดูกนี้ขึ้นมาได้ นั่นก็หมายความว่าซากศพของมังกรกระดูกนั้นถูกฝังอยู่ที่นี่ ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมขึ้นมา ให้ซากศพของมังกรกระดูกอาบไปด้วยพลังงานแห่งความมืด และยังใช้วิธีการที่พิเศษเป็นอย่างมากในการปลุกมัน ทันทีที่ทำสำเร็จก็จะได้อสูรผีดิบที่น่าพรั่นพรึงน่าหวาดกลัวที่สุดขึ้นมา หลังจากที่อู่เหยาได้ปลุกมังกรกระดูกขึ้นมาแล้ว เขาก็ลอยตัวขึ้นไปบนแท่นบูชา ก่อนที่จะพุ่งตรงออกไป ร่างกายของเขาปรากฏเพลิงสีน้ำเงินลุกไหม้ขึ้นมาบนอากาศ ราวกับเป็นผีเสื้อกลางคืน ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก คาดไม่ถึงเลยว่าเพียงพริบตาเดียวก็หล่นลงมาปกคลุมไปทั่วร่างกายของมังกรกระดูก มันเป็นพลังงานสีเทาขุ่นอาบไปทั่วทั้งร่างกายของมังกรกระดูกเลย เอ๊ะ นี่เขากำลังทำอะไรอยู่น่ะ นี่คือวิชาพลีกายถวายร่าง ชูเทียนถึงกับรู้สึกค่อนข้างประหลาดใจ ที่อูเหยาที่มีวิชาดังกล่าวนี้ทำไมถึงได้ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเครื่องสังเวยล่ะ พร้อมกับเปลี่ยนร่างกายของตัวเองนำดวงไฟวิญญาณของตนเองไปอาบทั่วทั้งมังกรกระดูก หลอมรวมร่างกายเข้ากับมังกรกระดูก จากนั้นร่างของมันก็จะกลายเป็นร่างของอูเหยา กลิ่นอายของมังกรกระดูกในเวลานี้เต็มไปด้วยความอาฆาตและคำสาปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงโหยหวนที่ชอนชัยเข้ามายังจิตวิญญาณนี้ มันยากที่จะต้านทานได้ แต่แน่นอนว่ามันไม่มีผลต่ออูเหยาที่ไร้ซึ่งอารมณ์ ดังนั้นเขาจึงสามารถที่จะใช้ร่างของมังกรกระดูกให้เป็นร่างอาศัยได้ ทำการยึดครองร่างที่น่าหวาดกลัวของมันมาใช้เป็นของตัวเองได้ ตอนนี้ก็ได้เข้ารวมผสานร่างกับมังกรกระดูกเรียบร้อยแล้ว ทำให้รูปร่างของมังกรกระดูกได้เปลี่ยนไปสักเล็กน้อย ใบหน้าก็ดูเหมือนกับว่ามีชีวิต เงยขึ้นมาพร้อมกับคำรามออกมาเบาๆ ร่างกายของมันในตอนนี้เต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีน้ำเงิน ตั้งแต่หัวจรดเท้า มันลุกโชนสว่างไสวอาบไปทั่วทั้งปีกของมัน ร่างของมันที่เป็นกระดูกนั้นมีสีเทาขุ่นบางๆฉาบอยู่ ทำให้สามารถอาบเปลวเพลิงสีน้ำเงินได้ มันเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากการถวายร่างของอู่เหยานั่นเอง ดวงตาทั้งสองข้างของมังกรกระดูกนั้นเปล่งประกายแสงสีม่วง ดวงไฟวิญญาณของอู่เหยาในเวลานี้ก็ได้ถูกผนึกลงไปในร่างของมังกรกระดูกด้วยแล้ว นี่ไม่ใช่มังกรกระดูกทั่วไป แต่เป็นมังกรอู่เหยา มีพลังความแข็งแกร่งของอู่เหยา มีพลังทำลายล้างของมังกรกระดูก เป็นการรวมร่างผสมผสานกัน ในตอนนั้นปีกขนาดใหญ่ก็เริ่มสะบัดไปมา เกิดเป็นพลังที่รุนแรง ได้กระแทกออกมาเป็นระลอกคลื่น ซึ่งกระแทกทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆให้ลอยออกไป ร่างกายสูงใหญ่ 30 เมตรนี้ มีปราณทมิฬที่น่าเกรงขามอัดแน่นอยู่ ตั้งแต่เขาจรดหาง มีพลังความมืดที่หนักแน่นแผ่ซ่านออกมา แต่ทว่าในขณะที่มังกรอู่เหยากำลังรวมตัวกันยังไม่สมบูรณ์ดีนั้น ทันใดนั้นเองก็มีร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาด้านข้าง มันเป็นการปรากฏขึ้นมาด้วยความเร็วอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งมีชีวิตนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเจ้าจิ้งจอกน้อยนั่นเอง มังกรอู่เหยาก็คำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว ชั่วพริบตาเดียวกรงเล็บเพลิงของมันก็ตวัดมายังเจ้าจิ้งจอกน้อย ราวกับว่ากำลังตบมดแมลงอยู่ ฝ่ามือที่ใหญ่โตของมันได้ตบออกมาอย่างรุนแรงไปยังเจ้าจิ้งจอกน้อย พลังที่บ้าคลั่งได้กระแทกพื้นที่รอบๆ ให้กลายเป็นหลุมลึกหลายสิบเมตรขึ้นมาในทันที เตอลอลีซือถึงกับตื่นตระหนกตกใจ ตาเหรินเทพสรรพสัตว์ ไม่นานเจ้าจิ้งจอกน้อยก็ปรากฏตัวขึ้นที่ไหล่ของฉูเทียนในทันที เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันสามารถหลบออกมาได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่ต้องบอกเลยว่ามังกรอู่เหยานั้นมันมีความแข็งแกร่งขนาดไหน มันแตกต่างจากอสูรผีดิบทั่วๆไปอย่างแน่นอน เพราะมังกรอู่เหยานั้นมันยังคงมีความทรงจำและเชาวปัญญาของอู่เหยาอยู่ แม้แต่วิชาอาคมของอู่เหยาก็มีด้วย เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอู่เหยานั้นมันระมัดระวังตัวต่อเจ้าจิ้งจอกน้อยเป็นอย่างมากเลย ดังนั้นเขาจึงได้ใช้วิชาลับเพื่อผนึกดวงวิญญาณของตัวเองลงไปในมังกรกระดูก ตราบเท่าที่มีดวงไฟวิญญาณของเขาอยู่ มังกรอู่เหยาก็จะไม่ถูกทำลาย ส่วนการดูดพลังความมืดนั้น ไม่จำเป็นต้องใส่ใจอะไรเลย มังกรอู่เหยาไม่ได้ใส่ใจอะไรแม้แต่น้อย เพราะภายในพื้นที่10ลี้แห่งนี้ มังกรอู่เหยาสามารถที่จะดูดซับพลังมาจากหอคอยซือหลิงที่ยังคงอยู่มาได้ในทันที แน่นอนว่าพลังของเขาไม่มีวันหมด ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะไม่มีวันพ่ายแพ้ มังกรอู่เหยาที่มีร่างกายใหญ่โตในเวลานี้ ได้เตรียมตัวที่จะเหินขึ้นไปบนท้องฟ้า แม้ว่าเขาจะกลายร่างเป็นมังกรอู่เหยาแล้ว แต่ทว่าพิธีกรรมก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ถูกยกเลิกไป ซ้ำยังมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเหลือไม่กี่ชั่วโมง เมืองละวีตีก็อาจจะถูกทำลายไปอย่างราบคาบแน่ ขวางเขาเอาไว้ เคอล่าเคอได้สั่งการให้เหล่าโนมลงมือทันที จากนั้นก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์ที่พุ่งขึ้นมาจากบนพื้นดิน แต่ละต้นมีรากไม้ยาวนับ10 เมตร มีอักขระผนึกส่องประกายวับวาว พุ่งออกไปรัดพันมังกรอู่เหยาอย่างรวดเร็ว แต่ใครจะรู้ล่ะว่าเหล่าโนไม่มีเรี่ยวแรงในการหยุดยั้งมังกรอู่เหยาได้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่มีเปลวเพลิงถูกพ่นออกมาจากปากของมังกรอู่เหยาด้วย เพลิงนี้ได้ถูกพ่นออกไปพื้นที่รอบๆ เผาไหม้ทุกอย่างในทันที ลุกไหม้ลามออกไปอย่างรวดเร็ว เพียงพริบตาเดียวมันก็ปกคลุมไปทุกทิศทางแล้ว ในขณะที่เหล่านักรบโครงกระดูกที่ถูกเปลวเพลิงดังกล่าวกุมเอาไว้ ร่างกายของโครงกระดูกก็ส่องสว่างวับวาว ไม่เพียงแต่ไม่ถูกทำลาย ซ้ำยังแข็งแกร่งขึ้นมาอีกด้วย เปลวเพลิงนี้ได้ลุกโชนทั่วร่างของมัน เพิ่มระดับความแข็งแกร่งของพวกมันขึ้นมาอีกหลายเท่า ราวกับว่าพวกมันเต็มไปด้วยความกระหายโลหิต พร้อมกับพุ่งออกมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างบ้าคลั่ง ตายกันให้หมด เป็นหนึ่งเดียวกับพวกเราซะ เสียงคำรามของมังกรอูเหยาดังสนั่นหวั่นไหวดังก้องไปทั่วทั้งท้องฟ้า ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปหลายสิบลี้ ก็ยังได้ยินเสียงดังฟังชัดเลย ส่วนหอคอยซือหลิงนับสิบแห่ง ได้คอยเติมพลังความมืดให้กับมันไม่หยุดหย่อน กลิ่นอายของมังกรอูเหยาจึงค่อยๆน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นไปอีก พื้นที่รอบๆในเวลานี้ถูกผสมผสานไปด้วยปราณแห่งความตายที่หนาแน่น ก่อนที่จะมีเสียงของมังกรที่คำรามออกมาคล้ายๆกัน ในเวลาเดียวกัน ร่างกายของคนผู้หนึ่งที่สูงเมตรกว่าๆเท่านั้น ได้กลายร่างเป็นมังกรมรกต ลมหายใจมังกรก็ปะทุขึ้นมา เปลวเพลิงที่รุนแรงนั้น ได้สังหารเหล่านักรบโครงกระดูกนับร้อยให้กลายเป็นเถ้าถ่านในทันที <laughs> เตอลูอีงั้นหรือ ความแข็งแกร่งของเจ้ายังห่างไกลกับข้านัก มังกรอูเหยาได้ปะทะกับมังกรมรกต ทั้งสองต่างก็ปลดปล่อยลมหายใจมังกรที่ทรงพลังห้ำหั่นกัน เปลวเพลิงทั้งสองได้กระแทกผลักดันกันไปมา ท้ายที่สุดแล้วก็ผลักทั้งสองให้ถอยห่างออกไป ก่อนที่ทั้งสองจะพุ่งเข้าชนกันอีกครั้งอย่างรุนแรง มังกรมรกตนั้นมีความสูงใหญ่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง ส่วนมังกรอูเหยานั้นมีความใหญ่โตมากกว่า30 เมตร และมังกรมรกตก็ไม่มีพลังเทียบเท่าได้เลย ซ้ำกันนั้นมังกรมรกตยังมีบาดแผลมาแต่ดั้งเดิมด้วย แต่ทว่ามังกรอูเหยานี้ไม่เพียงแต่มีพลังที่ทรงพลังกว่า แต่ยังมีพลังความมืดสนับสนุนที่ไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วย แน่นอนว่าไม่นานมังกรมรกตคงจะไม่สามารถต้านทานฝ่ายตรงข้ามได้เป็นแน่ ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นไปตามคาด มังกรสองตนที่เข้าต่อสู้ปะทะกันอย่างหนักหน่วง มังกรมรกตที่พ่นเพลิงแห่งชีวิตเข้าปะทะทำให้ปีกของมังกรอู่เหยาถูกโจมตี ส่วนมังกรมรกตนั้นก็ถูกโจมตีเข้ามาที่ท้องของมันถึงกับเสื่อมสภาพ ท้องของมันก็กลายเป็นของเหลวร่วงหล่นลงมาราวกับสายฝน หากไม่เพราะว่าพลังชีวิตของมังกรมรกตนั้นมีมากมายน่าเกรงขาม ไม่เช่นนั้นแล้วคงจะกลับกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตทั่วไปอย่างแน่นอน ในเวลานี้ถึงแม้ว่าจะคงรูปร่างเอาไว้ได้อยู่ แต่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะต้านทานกำลังของมังกรอูเหยาได้อย่างแน่นอน เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามังกรมรกตนั้นได้รับบาดเจ็บหนักเลยทีเดียว ส่วนมังกรอู่เหยาที่ปีกซ้ายเสียหายก่อนหน้านี้ ก็ได้มีพลังแห่งความมืดปกคลุมเอาไว้ เพียงไม่กี่อึดใจเดียวก็กลับมาหายดีแล้ว ราวกับว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อนเลย นี่คงจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะต้านทานมันได้ไม่อีกกี่นาทีอย่างแน่นอน ส่วนคนอื่นๆในเวลานี้ต่างก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยนักรบโครงกระดูกมากมายนับไม่ถ้วน ในเวลาอันสั้นนี้ คงไม่สามารถจะต้านทานแรงสนับสนุนของพวกมันได้เป็นแน่ หรือถึงแม้ว่าจะหลุดออกมาจากการสนับสนุน แต่ทว่าพวกเขาจะเอาแรงที่ไหนไปต่อกรกับมังกรอู่เหยาที่มีพลังไร้ขีดจำกัดเช่นนั้นล่ะ <laughs> อ่อนแอขนาดนี้เลยหรือ มังกรอู่เหยาได้กระแทกไปยังมังกรมรกตกระเด็นออกไปหลายเมตร ในขณะที่มังกรมรกตได้สร้างบาดแผลให้กับมันเพียงเล็กน้อย อีกอย่างบาดแผลของมังกรอู่เหยาก็ฟื้นฟูด้วยพลังความมืดอย่างรวดเร็วด้วย เจ้าไม่ต้องการที่จะอยู่ในเมืองละวีตีหรืออย่างไร เมื่อพลังแห่งความมืดและความตายปกคลุมไปทั่ว ข้าสามารถที่จะช่วยให้เจ้าได้รับชีวิตที่เป็นนิรันดร์ได้ เจ้าคงไม่คิดว่าตอนนี้ได้รับชัยชนะมาอยู่ในมือแล้วหรอกนะ เสียงที่มังกรอู่เหยาคุ้นเคยทำให้เขาชำเลืองมองออกมาเล็กน้อย ซึ่งก็พบว่าบนอากาศนั้นมีมนุษย์ผู้หนึ่งที่ลอยตัวอยู่บนอากาศใกล้ๆกับแท่นบูชา ในขณะที่เขากำลังต่อสู้กับเตอลูอีอยู่นั้น คาดไม่ถึงเลยว่ามนุษย์ผู้นี้จะขึ้นไปอยู่แท่นบูชาแล้ว เจ้าต้องการจะทำอะไร ทำสิ่งใดงั้นหรือ ฉู่เทียนได้ยืนอยู่บนแท่นบูชาซึ่งมีวงเวทที่ใช้ควบคุมใจกลางวงเวทหลักอยู่ เขาได้ปลดปล่อยภูตวิญญาณเทพอสูรเก้าดวงเนตรออกมาในทันที มันเป็นพลังกดดันวิญญาณที่หนักหน่วง น่าเกรงขาม ราวกับว่ากำลังจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ พลังที่รุนแรงนั้นได้กดทับมังกรอู่เหยาในทันที ดวงตาทั้งสองข้างของฉู่เทียนก็เปลี่ยนเป็นสีขี้เถ้า ก่อนที่พลังแห่งความตายจะปะทุออกมา พร้อมกับที่ฉู่เทียนได้กล่าวออกมาว่า เฮ้ยวงเวทอักขระของเจ้าเนี่ยมันหยาบจนเกินไป ข้ามองดูเพียงพริบตาเดียว ก็ค้นพบวิธีที่จะควบคุมมันแล้ว ในตอนนั้นแขนทั้งสองข้างของฉู่เทียนก็ยกขึ้นมาปรบมือเสียงดัง แทบจะในทันที สายลมและหมู่มวลเมฆาได้เปลี่ยนทิศทางในทันทีด้วย บนท้องฟ้าในเวลานี้เกิดคลื่นพลังที่พลุ่งพล่าน หอคอยซือหลิงที่อยู่รอบๆ ก็สั่นสะเทือนออกมาอย่างบ้าคลั่ง มังกรอู่เหยาที่หลายร้อยปีมานี้ ไม่เคยเกิดความผันผวนทางจิตวิญญาณมาก่อนเลย ทันใดนั้นก็เกิดระลอกคลื่นที่กระแทกเข้ามาไม่หยุดหย่อน นี่คือคลื่นพลังวิญญาณที่บ่งบอกได้ถึงอารมณ์หวาดกลัว เป็นไปไม่ได้ วงเวทดังกล่าวนั้นข้าขุดค้นพบในซากโบราณ ข้าต้องใช้เวลาถึง300 ปีถึงจะควบคุมมันได้ สำหรับคำตอบของฉู่เทียนนั้น ก็ได้กล่าวต่อมังกรอู่เหยา ด้วยการสามารถบอกได้ด้วยผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลานี้ บรรยากาศบนท้องฟ้าได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เส้นวงเวทที่เกิดขึ้นมานั้น ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลง ท้ายที่สุดแล้วก็ได้กลายเป็นวงเวทอักขระแบบใหม่ พลังแห่งความมืดกำลังลดถอยไป เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ก็กลับมารวมตัวกันอยู่ในแอ่งน้ำแห่งนี้ทั้งหมด สำหรับความผันผวนของพลังที่แผ่กระจายออกไปเป็นระลอกนั้น มังกรอู่เหยาในเวลานี้พบว่าตัวเองได้สูญเสียการควบคุมไปอย่างช้าๆ ตลอดจนเหล่าผีดิบที่อยู่รอบๆด้วย ส่วนกองกำลังของเคอล่าเคอและคนอื่นๆ ก็ได้เข้าต่อสู้กับกองทัพโครงกระดูก ซึ่งตอนนี้มันกำลังหยุดนิ่งไม่ขยับไปไหน หลังจากนั้นมันก็กลับหลังหันพร้อมกับเปลี่ยนทิศทางมุ่งไปยังมังกรอู่เหยา เหล่าผีดิบที่อยู่ในการควบคุมของอู่เหยา โดยการใช้หอคอยซือหลิง ตอนนี้พวกมันได้อยู่ในการควบคุมของฉู่เทียนโดยสิ้นเชิง มังกรอู่เหยาก็รับรู้ได้ว่าสูญเสียการควบคุมกองกำลังผีดิบไปแล้ว เคอล่าเคอและเตอลอลีซือ ต่างก็เผยสีหน้าประหลาดใจออกมาเป็นอย่างมาก เฮ้นี่ท่านเจ้าเมืองสามารถยึดพลังมาจากอู่เหยาได้อย่างนั้นหรือ ไม่เพียงแต่เขามีพลังที่น่าเกรงขามและแข็งแกร่ง แต่เขายังสามารถที่จะยึดครองแท่นบูชาดังกล่าวนั้นมาเป็นของตัวเองได้ด้วย ความเชี่ยวชาญในการควบคุมพลังแห่งความตาย เหมือนว่าจะเหนือกว่าอู่เหยาเป็นอย่างมากเลย มังกรอู่เหยาถึงกับคำรามออกมาเสียงดังลั่น เขาไม่ได้สนใจมังกรมรกตที่ได้รับบาดแผลหนักในตอนนี้เลย ร่างกายของมังกรอู่เหยาที่ใหญ่โตในตอนนี้กำลังพุ่งออกไปพร้อมกับจัดการกับเหล่านักรบกระดูกหลายร้อยตนในทันที แน่นอนว่าต่อจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังฉู่เทียนที่อยู่บนแท่นบูชา แต่ไม่ทันได้เข้าใกล้นัก มังกรอู่เหยาก็กระแทกไปยังม่านพลังป้องกันขนาดใหญ่สีเทา ฉู่เทียนก็เผยยิ้มออกมาและกล่าวว่า เจ้าได้ทำงานอย่างหนักเพื่อรวบรวมพลังแห่งความมืดมา หากว่าเจ้ายังอยู่ในจุดที่ข้าอยู่ในตอนนี้ไม่ไปไหน แผนของเจ้าก็คงจะสำเร็จอย่างแน่นอน <laughs> ที่จริง เพียงแค่เจ้าสามารถควบคุมหอคอยซือหลิง มันก็กลายเป็นไร้เทียมทานแล้ว เจ้าไม่ควรที่จะออกห่างจากแท่นบูชานี้เลย การไม่รู้จักจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังนั้น นับว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้า ดูเหมือนว่าตั้งแต่แรกที่เจ้าจะกลายเป็นอู่เหยา สมองคงจะไม่พัฒนาเอาซะเลย งั้นตอนนี้พวกเรามาเล่นกันดีกว่านะ ฉู่เทียนในเวลานี้ได้ควบคุมแท่นบูชาไว้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แท่นบูชาแห่งนี้คือใจกลางควบคุมทุกอย่าง เพียงแค่สามารถเข้ารหัสวงเวทที่มีได้ หอคอยซือหลิงทั้งหมดก็จะอยู่ในการควบคุมของเขา ซึ่งอู่เหยามั่นใจในตัวเองจนเกินไป เขาไม่คิดเลยว่าจะมีใครสามารถควบคุมแท่นบูชาดังกล่าวนี้ได้ ในตอนนี้เขาจึงต้องชดใช้อย่างหนักกับความผิดพลาดในครั้งนี้ของตนเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที แอ่งน้ำแห่งนี้อยู่ในการควบคุมของอู่เหยา หากแต่ในเวลานี้นั้นการควบคุมทุกอย่างได้เปลี่ยนมาเป็นฉู่เทียนแทนแล้ว